ปลายังครับตัวนี้
ประคบ ประคบบ่
โอ้ปลาคบกับเขา รอจะได้คน
เอาถึงไม่ใช่อันแข็งเลยแข็ง
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมาหาอยู่หากินซ้ำนาฮ้อนครับซ้ำนาฮ้อน มาลุยกันครับ กับแม่น้ำโขงแก้กวดครับแก้กวด กับบงนี่แหละครับบง ลงน้ำแล้วสีไข่ๆครับสีไข่ๆสี่สิบกว่าองศาแต่อยู่ในน้ำมีแห้งนะครับมีแห้ง
คือบ่มาเลย
มามาครับ มาลุยน้ำกันครับ นี่แหละครับสุดยอดของการหาอยู่หากินตามธรรมชาติวิถีบ้านเฮาครับ เมื่อเฮาเดินทางมาถึงริมโขงแล้วนะครับ ก็พากัน แบกกวด ผู้ละม้วนสองม้วนนี่นะครับลงไปนะครับ ทางลงเบิงเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ทางลงก็สั้นสั้นนะครับ ถือว่ายากเติบนะครับทำมาหากินแต่ละปีแต่ละมือแต่ละเว้นซุมือเนี่ยถือว่ายากลำบากเติบนะครับนี่ นี่แหละครับทางขึ้นทางทางลงนะครับ ก็สู้เอาครับเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ อันนี้นะครับนี่อันนี้คือบุงที่เฮาสิ เริ่มต้นในการแก้ในการลากนะครับนี่ เมื่อมาถึงแล้วเฮาก็ ดำเนินการครับ เอา เอาอวนหรือเอากวดน่ะแยกออกจากกันนะครับนี่ ทีมงานเพิ่นก็หูหน้าที่ดีดีนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายรอบแล้วนะครับนี่ ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการในการ ลากอวนแก้กวดนะครับ แต่ละคนครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับก็คือ
ซ่องยาไม่ใช่ซ่อง คือบ่ว่าซ่องยาสันตัว
ต่ออวนหรือ
ว่าซ่องเจ็ดแล้วว่ะ
ต่อกวดนี่แหละครับ ก็ใส่มือนี่แหละครับในการเย็บนะครับ เป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับเพื่อความรวดเร็วเพื่อความ
ลืมมาเข็มมานำ
ทันต่อเวลานะครับ
เข็มใบ
เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิต้องแก่กวดหมดมือครับมื้อนี้ เริ่มต้นนะครับอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับนี่ ทีมงานมามื้อนี้ก็บ่หลายนะครับประมาณสิบคนครับสิบคน ก็ซอยกัน มาครับมาเบิ่งวิธีการหลังจากที่เฮาต่อแล้วนะครับ เฮาใส่คนลากนะครับใส่คนลาก ใส่แห้งคนนี่แหละครับ
เนี่ยตัวไข่
ไข่ครับ
ไข่ที่เป็นอยู่เนี่ย
เมื่อต่ออวนต่อกวดเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่วิธีการไหลอวนลงไปนะครับ หาเป้าหมายหาจุดที่เราจะลากนะครับนี่ นี่แหละครับ มองใดที่เราจะลากเขาเราก็ไหลออกไปจังซี่นะครับไหลยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่แห้งข้นนะครับนะเบิ่งเลยครับเราใส่แห้งข้นในการลากเลยครับ เราก็ใส่วิธีการลากคนละมุมนะครับแล้วเอามาจบกันจังซี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นเพื่อที่จะบ่ให้ปลามันหลุดออกจากอวนหรือจากขวดของเรานะครับนี่ นี่แหละครับวิธีหากินสมัยเก่าสมัยแก่นะครับซุมื้อก็ยัง ใส่รูปแบบแบบนี้อยู่นะครับในการ ทำมาหากินตามวิถีพื้นบ้านของเรานะครับนี่ ก็บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายปานใดนะครับพอหาอยู่หากินอยู่นะครับ มาเบิ่งนะครับรอบแรกเฮาสิได้หลายปานใดนะครับนี่ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
เพียงเอลเพียงเอลนะ
เป็นยังไงพ่อใหญ่ นี่เราขามันสิเป็นตะคริวเลยวะ ปลายังครับตัวนี้
ประคบ
มาพบบ่
โอ้ปลาคบกับเขา มีหลายมีหลายปลาอยู่เนาะ
ตาบริวารชนิดเนาะ
เบิ้งเบิ้งมีปลายังในนี้
โอ้ปรากฏก็มีตัวนี้อาจารย์ ปรากฏปลารดก็มีนะอาจารย์
ว้า
ปลารดก็มี
บ่แม่นบ่แม่นปลารดนะ
นั่นปลารดนะ
โอ้แม่นอีหลี อืม
โอ้ยปรากฏปลาเก่าปลานางปลา
เมื่อเฮาต้อมปลาเขาโฮมหากันแล้วนะครับเฮาก็ตักปลาไป เก็บนะครับ พอดีเฮาเอาน้ำแข็งมานำนะครับ แต่ละรอบก็เอาไปแช่น้ำแข็งไว้เพื่อบ่ให้มันเน่านะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพอได้อยู่ครับ พอได้แบ่งกันกินครับรอบแรกก็ถือว่า ผ่านไปด้วยดีครับ
เอา
พอได้พอได้พี่น้องพอได้
ขวดไปตกไว้ก่อน
รอจะได้คน อ่าเมื่อเฮาแก้กวดรอบแรกไปแล้วนะครับ ก็เที่ยงพอดีนะครับก็พักนะครับ เอาปลาที่แก้ขึ้นมานี่แหละครับ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเที่ยงครับ
เอาโทรศัพท์เขาไก่แล้วมูได้กิน
กินข้าวปลานะครับเพิ่นว่ากินข้าวปลามื้อนี้นะครับกินเอาบรรยากาศพร้อมนะครับนี่ ทีมงานกับเชฟหลายคนนะครับ มีแต่ผู้ professional นะครับในการเฮ็ดกับข้าว ประเภทปลานะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนเฮาแถวนี้ก็ส่วนมากก็อยู่กับ ริมแม่น้ำโขงนะครับหาอยู่หากินกับปลาอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับ ต้มกับปิ้งแล้วก็ก้อยนี่แหละครับ บ่ต้องเฮ็ดยากครับ เพราะว่า หลายๆคนก็ ชำนาญการด้านเฮ็ดอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมนูมื้อนี้ก็ถือว่าเอาแบบง่ายๆนะครับครับ
ก้อยครับ
ฝีมือบ่ธรรมดาเด้นี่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 พ่อครัวหัวปลานี่พุ่นเบิ่งที่เพิ่นก้อย
ถ่ายลงไปผู้ใดสิได้ผู้ใดสิ สิได้ล้านวิว
นี่แหละว่ามากินข้าวปลา ก้อยใส่บักม่วงน้ำยังดีครับ ทั้งใส่บักม่วงทั้งใส่มดแดง
พอได้ครับวันนี้ กองทัพเดินด้วยท้องครับ กินเขาแล้วจังสิลุยต่ออีกนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บเลยนะครับได้ยังนอนเลยน้องเบิ้ง ต้มปลา ก้อยปลา มากินข้าวปลากันครับเมื่อนี้ซ้ำว่ามากินข้าวปลาครับ กินข้าวแล้วจังลุยต่อครับ
สุดยอด กินน้ำมัน ปะเป็นว่าเนี่ย จบยังได้ก็แซ่บ เอาบวงไปเนี่ย
มาบานนี้ กินได้บานนี้ มันก็ห่อเข้าไปจัง ไปได้ดีจะบอกก่อย
เดี๋ยวเด้อ จับแก้วท้องเดียว เดี๋ยวมันต้องนำให้แล้ว
เอาคู่กันนี่บ่ คุณเหลือ
จิ๊บเลยครับ
ปลาเนื้ออ่อน พอดีสมอรอบแรกเมื่อกี้เขาปลาสมออาจารย์
กินปลากับมิตรไปลูกเรือแล้วกินข้าวปลา แซ่บครับแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเรา เราเดี๋ยวก็เมาหลายเราไปกวนมันปลามันโดดร้องอยู่เราบอกให้เจ็บคนเนี่ย เดี๋ยวมาลูกพี่ กินข้าวไปหา
แดงแดง
แม่นบำรุงร่างกาย
แม่น
ไปที่เราเที่ยว มันจะกินปลาเกี่ยวกับนี่ผม กิน
เดี๋ยวไหนได้มา
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมา
มาใหม่
อ่าเมื่อกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับในช่วงบ่ายเฮาก็ลุยกันต่อครับ ก็ไปลากอวนหรือแก้กวดบุงไม้ครับที่นี่ก็บุงก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่แหละครับวิธีการอ่าลากอวน หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าแก้กวดนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อครับนี่วิธีการเฮ็ดง่ายๆนะครับ เฮาก็ลากหาจุดที่เฮาต้องการที่จะลากเอานะครับ แล้วก็เอา หัวกับท้ายนะครับลากมาชนกันนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น ส่วนลูกอวนนะครับลูกอวน หรือลูกกวดที่เฮาเฮ็ดนี่ส่วนมากจะเป็นหินนะครับ หินเพื่อที่จะถ่วงเวลาและเวลาเฮาลากมันจะบ่ลอยนะครับ ปลามันสิบ่โดดหนีนะครับนี่มันก็สิบ่หลุดนะครับ นี่แหละครับวิธีการหาอยู่หากินนะครับ ของอีสานบ้านเฮาครับ คนที่อยู่ใน วิถีชีวิตริมโขงเขาจะหูจักดีนะครับ ส่วนคนที่อยู่ทางอื่นก็ เบิ่งเอานะครับวิธีวิถีชีวิตในการทำมาหากินนะครับ คนริมโขงนะครับคนริมโขง ก็มีหลายวิธีครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หาปูหาปลานะครับ วิถีชีวิตของคนเฮานะครับ อีกอีกรูปแบบหนึ่งในการ หาปลาริมแม่น้ำโขงนะครับในช่วงที่ อ่า แม่น้ำโขงบ่ได้ขึ้นแห้งนะครับบ่ได้ท่วมแถวนี้ก็พอที่จะ อ่าลากอวนหรือแก้กวดกันได้นะครับนี่ อ่ามาเบิ่งครับมาเบิ่งรอบนี้นะครับผลงานในการลาก ในการแก้สิได้หลายปานใดนะครับนี่ กำลังเอาขึ้นฝั่งครับกำลังเอาขึ้นฝั่ง นี่คือรูปแบบในการเอาขึ้นฝั่งนะครับ ผมถ่ายมาให้เบิ่งแบบชัดเจนนะครับว่ารูปแบบการลากขึ้นแบบนี้นะครับนี่ มารอบนี้สิได้ ได้พอได้ป่นพอได้แกงบ่ครับนี่ มาเบิ่งนะครับมาลุ้นซอยกันอีกรอบนึงนะครับ ก็ถือว่าใส่พลังงานหลายเติบนะครับในการลากนะครับทีมงานก็ถือว่าหมดเรี่ยวหมดแรงคือกันนะครับแต่ละรอบนะครับ
มันมีแต่ขี้ตม
โอ้ย
อืม
ผมมาบ้านหนึ่ง
โอ้ปลาย่อนก็ยังมีอยู่เนาะ
ล่างที่แหละ จับไปน้ำปลาโอ้ยอย่าตำลงที่เหรอ
เอาลูกไป มือสีมันเนี่ยหน้าปลาเงียง
จับเอาตัวใหญ่ใส่กระสอบซะก่อนนะ
ก็คือเก่าครับ หลังจากที่เฮา อ่าต้อมปลาแล้วแล้วนะครับ ก็จะตักปลาไปแช่ถังเย็นไว้คือเก่านะครับ
เอาเอากระสอบลง เอากระสอบลงมาเนี่ยให้เพิ่นเอาใส่เนี่ย
ทีละลูกโลดมาโลด
เออ
คิดว่า เถิงแหงแหงคนจัก แหงคึกเป็นอ่ะ
โอ้ยจริงที่ได้ปะเนาะ
เฮ้ย
<laughs> อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดาย
ต้องใหญ่
เออ
คอคอมันไม่กินนี่
ทำอยู่ นี่บ่
แกะมือบอกลากไปไหม
มันโมเมนต์ของเฮา บาทกันมันจะเป็นของเฮาบาท
ที่ที่ออกงาน
อ่ะลุยอีกรอบนึง อ่าเมื่อเขาจบภารกิจแล้วนะครับ ก็คือเก่าครับเขาก็ ลากอวนออกมานะครับลากอวนออกมาเพื่อที่จะหาจุดที่จะขึ้นนะครับ หาจุดที่เขาจะ เก็บม้วนนะครับเก็บม้วนอวนหรือกวดเท่าเรียบร้อยนะครับ ก็หาจุดที่จะขึ้นง่ายนะครับเพราะว่าท่าโค้งแต่ละท่านี่ถือว่ามีแต่มอง อ่าทางขึ้นแบบสั้นๆนะครับเขาก็หาจุดที่ สะดวกในการแบกกวดขึ้นนะครับ เพราะว่ากวดเวลาถูกน้ำถือว่า บ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดาเฉพาะเฮาย่างลงก็สุดยอดอยู่แล้วอันนี้ย่างขึ้นนะครับ ย่างขึ้นพร้อมกับ แบกขึ้นพร้อมนะครับนี่ ทีมงานก็ลากขึ้นมานะครับนี่
ไป
ตอนอยู่เมืองลาวมันเก่งเอิกเลยนี่
อืม นี่แหละเขาเอิ้นว่าแก้กวดเนาะนี่ <laughs>
เอาตัวมันให้กินเราออกเว้ย
พัดเข้าไปเลย
แล้วมันแกไม่ได้เยอะเลย
มาเชื่อมาเลย
อันนั้นอันนั้นลอยอ่องล่องบ่นั่น
เออลอยอองลอง
อืม <laughs> ปีหน้าปีหน้าปีไหนก็จังบ่ต้องฝึกยากมันบ่
เออมันหูจักความมันจับจับ
อืม อ้าวอ้าวซ้ำเมา
มันหูจักความคือบักเจ๊งมันก็รวยมันก็ไปแล้วมันหูจักความ
<laughs>
แล้วแต่บักมันโง่ ไปแล้ว
อ่าม่วนเขาม่วนเขา
ไป
เออโอ้
เออบักมันหูจักความมันก็รวยไปมันก็ไปแปดแสนเลยดิ
<laughs> ฮอดรถแล้วเด้ตอนนี้เนาะ
ออกรถแล้วเจ้ยตุ้ย
หายละปลาเดือนสิมาก็พอดีแล้ว ดีแล้วมันได้น้ำมาให้กินอยู่ มันบ่ได้น้ำมาแย่เลย
แต่คันตั้งแต่เขาเห็ดผู้เดียวมันก็ยังเห็ด คันผู้เดียว คันผู้เดียวคือเห็ดอ่ะ บัดสองคนคือเห็ดบ่ได้อยากให้รู้จักจังซั่นนะ ฟัง
อ่าเรียบร้อยครับปิดจับปิดจับมื้อนี้ ปิดจับแล้วมาเบิ่งสิพามาเบิ่งปลาครับ ว่าได้หลายปานใดนะครับ
ไปได้พวกไรหมอง
ได้บ่หลายปานใดครับพอได้ พอได้กินอยู่นะครับ นี่แหละครับเอาน้ำแข็งมา อัดไว้พร้อมนะครับนี่ เพื่อบ่ให้มันเน่านะครับ อ่าก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ทีมงานก็เอาปลานะครับเอาปลามาเทร่วมกันเพื่อที่จะแบ่งพูดนะครับหรือปันกันให้แล้วอยู่นี่เลยนะครับ จังบ่ยากเวลาไปถึงบ้านนะครับ นี่แหละครับ เฮาก็แบ่งพูดทอๆกันครับ ก็ใส่วิธีการตวงเอาเนี่ยแหละครับทีมงานก็เทปลามาร่วมกันนะครับ กับปันให้เจ้าครับกับเจ้าของที่เขานำนะครับเจ้าของสถานที่เพราะว่าเฮาก็ มาอาศัยเพิ่นอยู่นะครับมาอาศัยหมองอยู่หมองกินน้ำเพิ่นนะครับ น้ำใจคนไทยเฮาครับ แบ่งปัน ซึ่งกันและกันเสมอนะครับนี่ ก็ถือว่า อ่าแบ่งพูดกันแล้วก็ พอได้นะครับพอได้กินนะครับพี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้นภารกิจครับ เรียบร้อย เตรียมตัวเดินทางกลับครับเตรียมตัวเดินทางกลับนี่นะครับทีมงาน ฮะ
เอาเอาปลาเข้าลงมาแบ่งเลย
พอกันไหมครับพอกันไหมคลิปหน้านะครับ อ่าคลิปนี้พอสำนีก่อนนะครับขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ถังปลาเขาหามลงมา